สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะโศภิตาขออนุญาตลงเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้โศภิตามีไม้มาแบ่งไม่เยอะค่ะไม้ที่โศภิตาจะนำมาแบ่งวันนี้นะคะเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับต้นแรกค่ะนี่ค่ะเขาเป็นโชคเก้าชั้นนะคะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ค่ะโศภิตาก็พาไปเที่ยวสวนไปดูโชคนะคะแต่ก็ไม่มีโอกาสได้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆในช่องของโศภิตาเองนะคะส่วนมากโศภิตาก็จะไปลงในกลุ่มนะคะวันนี้ขออนุญาตมีไม้มาแบ่งนะคะเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอยากจะได้กันนะคะไม้ที่เห็นค่ะด้านหน้าค่ะก็จะมี2ไซส์ด้วยกันค่ะขนาดเล็กนะคะเล็ก ขนาดนี้นะคะเป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะเพื่อนๆพี่ๆส่วนไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะไซส์นี้ค่ะเปิดสีมาแล้วแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะสีชมพูหวานๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆใบนี้เป็นใบใหม่ล่าสุดเขานะคะเขายังไม่กัดสีนะคะสำหรับคนเลี้ยงโชคเก้าชั้นจะรู้ดีนะคะไม้ไซส์นี้ค่ะโศภิตาขออนุญาตบอกราคาเลยแล้วกันนะคะสำหรับต้นแรกค่ะเฉพาะวันนี้โปรนี้เท่านั้นนะคะวันนี้โศภิตาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่หน้าช่อง YouTube ของโศภิตาเองค่ะต้นนี้ในราคากระถางละ690 บาทรวมส่งนะคะต้นที่1ค่ะ690 บาทนะคะและต้นที่2ค่ะนี่ค่ะต้นนี้นะคะก็สีชมพูลายกระจายแบบนี้ใบนี้เป็นใบใหม่ล่าสุดนะคะสียังไม่กลัดนะคะราคา690 บาทเช่นกันนะคะนี่ค่ะต้นที่1ต้นที่2นะคะและต้นที่3ค่ะต้นนี้ก็ด่างทุกใบนะคะเพื่อนๆพี่ๆนี่ค่ะต้นนี้น้องจะออกม่วงนะคะออกม่วงไม่ได้ออกชมพูนะคะออกม่วงม่วงจะเป็นม่วงดำนะคะเพื่อนๆพี่ต้นนี้นะคะ กิ่งก้านเขาสีเข้มๆแบบนี้เลยนะคะต้นนี้ก็โศภิตาให้ในราคา690 บาทนะคะต้นที่3นะคะนี่ค่ะไซส์กระถาง5นิ้วนะคะโศภิตาส่งทั้งกระถางนะคะเพื่อนๆพี่ๆราคากระถางละ690 บาทค่ะเรามาดูต้นเล็กกันบ้างนะคะสำหรับต้นเล็กน้องอยู่ในกระถางไซส์ประมาณ3นิ้วนะคะเพื่อนๆพี่นี่ค่ะ ต้นเล็กไซส์นี้นะคะก็ไม้เพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะสำหรับท่านไหนที่ อยากจะลองนำไปเลี้ยงนะคะโศภิตาก็นำมาแบ่งนะคะนี่ค่ะสำหรับไซส์นี้นะคะเรามาดูกันเลยค่ะต้นที่1นะคะต้นนี้นะคะต้นที่1สีน้องก็เริ่มมาแล้วนะคะสีเริ่มเข้าชมพูแล้วค่ะราคากระถางละ350 บาทรวมส่งนะคะส่งทั้งกระถางนะคะเพื่อนๆพี่ๆกระถางที่1นะคะนี่ค่ะพิจารณาดูนะคะชอบก็กดรับได้เลยนะคะโศภิตาก็จะเรียงไว้แบบนี้นะคะกระถางที่2ค่ะนี่ค่ะใบชมพูมาแบบนี้แล้วนะคะ ดูกันให้ชัดๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆนี่ค่ะกระถางที่2นะคะ นี่ค่ะ 350 บาทนะคะ และกระถางที่3ค่ะ นี่ค่ะ อาจจะมีรอย เม็ดน้ำนะคะ เพราะว่าโศภิตาเพิ่งรดน้ำแล้วก็เลยนึกได้ว่ามีพี่ๆเพื่อนๆทักมาอยากจะได้โชคนะคะ ที่ติดตามโศภิตาในช่อง YouTube นะคะโศภิตาก็นำมาแบ่งให้เพื่อนๆพี่ๆทางช่องบ้างนะคะ นี่ค่ะนี่นะคะ ต้นที่3นะคะ ราคา350 บาทค่ะ ต้นที่4นะคะ นี่ค่ะสำหรับต้นที่4นะคะ นี่ค่ะ สีชมพูหวานๆมาแล้วนะคะ ต้นที่4ค่ะ นี่เลยนะคะ ราคา350 บาทนะคะ ไซส์เล็กค่ะโศภิตามีมาแบ่ง4กระถางนะคะ ไซส์ใหญ่มีมา3กระถางนะคะ หากท่านไหนสนใจสามารถโทรมาที่เบอร์ 0936916168 ที่โศภิตาปักไว้ให้ได้เลยนะคะ หรืออยากจะติดตามโศภิตาอีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทางเฟซส่วนตัวนะคะ โศภิตาเฉยชัยภูมินะคะ กดมาได้เลยค่ะ โศภิตารับนะคะ และนี่ก็เป็นไม้ที่วันนี้โศภิตานำมาแบ่งเพื่อนๆพี่ๆในช่อง YouTube ของโศภิตานะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะโศภิตามีไม้มาแบ่งเล็กๆน้อยๆอย่างที่โศภิตาแจ้งนะคะ และ โศภิตาก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าโศภิตาจะนำข้อมูลดีๆ วิธีปลูกมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆสำหรับที่ติดตามหรือว่าอยากจะรู้วิธีการปลูกนะคะ ก็สามารถทักโศภิตามาได้ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ